สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เนี่ยวันนี้ก็มาดูครับ เจ้าซันนี่ ตักทรายขึ้นน้องใหม่ครับ น้องใหม่เขาเพิ่งไปเอามาครับ วันนี้ วิ่งงานได้เที่ยวที่สองครับ ตักที่สองครับ ว่าจะใส่กี่ตักนะพี่น้อง ตักที่สามครับ ตักหนึ่งก็ประมาณหนึ่งคิวครับ ตักที่สามแล้ว ตักที่สี่ครับ ก็ออกมาครับ เดี๋ยวจะมีแนวโน้มได้ยินว่าจะมีอีก หนึ่งพ่วงครับ ตักที่ห้าครับนี่ สี่ตักครับ มาดูว่าจะใส่กี่ตัก ตักที่หกครับ ตักที่เจ็ดครับเนี่ย ประมาณเจ็ดตักครับ เดี๋ยวมาดูตัวแม่ว่าจะใส่กี่ตักนะ ประมาณหกคิว ตัวลูก เดี๋ยวมาดูตัวเมียครับว่าจะใส่กี่ตัก หนึ่งตักครับ สองตักครับนี่ ประมาณ เกือบเท่ากันกับแม่นะ กับลูกครับ เกือบเท่ากับลูกประมาณนี้ ลูกประมาณเจ็ดตักเจ็ดตักครับ แม่ก็จะประมาณ หกเจ็ดตักประมาณเท่ากันครับ นี่ตักที่สาม สามคิวครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ นี่ครับ มาดูครับ ว่าจะออกตัวเป็นยังไงสบายไหม โอ้ ติดครับติด ลูกน่าจะใส่เยอะไปครับ แรงครับแรง โอ้ สุดยอดครับ โอ้ ติดทรายแล้วครับ ติดทรายแล้ว พี่น้อง ติดทรายแล้วครับ ตรงนี้ต้องปูทางใหม่แล้วเนี่ย ดันตูดแล้วครับ ติดทรายแล้วครับ เสียตูดเลยครับ ต้องปูทางใหม่แล้ว อืม ติดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ว่าจะ ดันตรงไหน นี่ครับ จมนะครับโอ้ติดกับโปกเลย
แห้งแบบใดวะกวน
นี่ครับ
ใส่ก็อยู่ดัก
นี่ครับก็จะดันตูดขึ้นครับ
ยืดให้สุด ยืดให้สุด
นี่ครับ ก็พื้นไม่แน่นครับมันน่วม
ยางน้ำเลยนะยางน้ำ
ก็ตั้งลำใหม่ก่อนครับ โอ้แรงมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ ก็รถใหม่ก็ ดูครับอู้ ยอดเลยครับโอ้ขึ้นเด้อ วันนี้ลูกแมวรถมาเด้อขึ้นขึ้นขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายแมคโครกันเดี๋ยว นี่ครับมันติดดินทรายครับ ให้แมคโครช่วยครับ นี่ครับ แรงแท้ ยอดเลยสุดยอดเลยครับ แรงครับแรงแรงสุดยอดเลย แรงครับแรง พี่น้อง ยอดเลยครับ ขนาดแมคโครช่วยนิดเดียวครับ เพราะว่า ถ้าตัวมันเองนี่ไม่มีลูกนี่ขึ้นได้สบายเลย ตัวนี้มัน ลูกติดครับลูกติด ลูกดันไว้มันก็เลยไม่ไม่ขึ้น แรงครับแรง เพราะว่าลูกใส่เจ็ดครับ แม่แม่ใส่เท่าไหร่ก็
แม่หา
แม่แม่ห้าครับต้อง น่าจะ แม่น่าจะห้าห้านิดนิด
มันถนนดีๆใส่ได้หลายอยู่
ห้าครึ่ง
ดินบวมเสือ
ดินบวมครับ โอ้แรงครับ สุดยอดเลยครับ ถนนบวมครับเดี๋ยวก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ไม่แน่อาจจะลงคอนกรีต แรงมากเลยครับสุดยอดสุดยอด ชุดนี้แม็กทอนสุดยอดเลยครับ F R R สองร้อยสิบ นี่ครับ เกียร์สามนะครับเนี่ย รอบแค่เบาๆเลยครับ ก็ทรายเพิ่งดูดเสร็จครับ มันๆเลย จะสีแล้วครับเนี่ย สบายเลยครับ แรงจัดสมบัติได้ครับพี่น้อง ของหมู่บ้านนะครับ เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะไป วิ่งล่องครับ เจอกันที่ ไซมูลครับ ส่งทราย
มันยังเกี่ยวเอ็มร้อยบ่สปอนเซอร์
แล้วแต่เลยครับ <laughs> บางอย่าง ก็ แรงครับสุดยอด สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยวจะพาเดินไปลงลงไปเดินดูครับ ว่าใส่เยอะแค่ไหน นะพี่น้อง มา มาเอา นี่ นี่ครับ ลูกใส่เยอะครับ ลูกใส่เจ็ดตักครับ ใส่เยอะพอสมควร แม่ก็ใส่ประมาณนี้ โอ้สปริงครับเดี๋ยวให้เขาคันเข้าก่อน นี่ครับลายโอ้แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย ลาย กระบะมิเนียม เดี๋ยวมาดูโอ้สีถลอกเลยครับ สีถลอกครับ เป็นไรครับ น่าจะมีครับเชื่อมเผาใส่เลย สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เดี๋ยวรอคนขับมาคันตัวนี้ขึ้นก่อน นี่ครับ คนขับขึ้นไม่รู้ขึ้นตอนไหนนี่
มีงานขึ้นอยู่
ตึงเขาตึงเขานั่นออกกันเลย
แล้วก็รุดอยู่นอกทาง
นี่ครับ
เอาไปนำบ่เนาะ
ฮะ
ลูกมันบ่
อันนี้มื่นปะ
ว่าแล้วทิมไปเนอะเอาแต่งานไป
เอาลูกไปนำกันได้ตัวล่องแลนมึง ครับ ตัวนี้ใช้เป็นตัวตึงโซ่ครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถก่อน
เรื่องทำไง
เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดไหมครับ นี่ครับขึ้นรถก่อน
ท่านนี่ถึงสิบสามห้า
โอ้รอบแค่ ไม่ถึงสิบเลยครับ ประมาณเจ็ดร้อยรอบโอ้สุดยอดสุดยอด ลากเกียร์สี่สบายเลย ในความเร็ว ยี่สิบรอบเท่าไหร่ รอบเท่าไหร่
รอบเจ็ด
ฮะ
เจ็ดร้อย
รอบอยู่ที่เจ็ดร้อยครับ ลากเกียร์สี่ที่ความเร็ว ยังไม่ถึงยี่สิบเลยครับประมาณ
สิบสิบกว่า
สิบเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปได้สบายเลยครับ นี่ครับมาดูครับขึ้นลาดยางเรียบร้อยนี่ ยัดเกียร์สี่แล้วครับ โอ้เสียงเทอร์โบนี่ นึกว่ารถกระบะครับ วีดเลยครับ ก็จะโยกโยกนิดนึงครับ ถนนไม่ดีครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูยอดลุม จึ๊กจึ๊ก
โชคมันจะเริ่มซึ่ง ขารถกักเลย
นี่ครับ วิ่งแบบโอ้ จวดจาดหมด ทำเที่ยวอย่างเดียวครับ แต่ละวัน ดูครับเสียงเทอร์โบ หวานมากเลยครับ นี่ครับถึงทางเลี้ยวแล้ว นอน ไม่มีอาการดึงดึงแม่เลยครับ ถือว่า สุดยอดเลยครับ อาการดึงแม่ไม่มีเลย นี่ครับ ไปเลย จวดจวด โอ้เสียงเทอร์โบนี่สะใจมากเลยครับ ถ้าตีกลวยออกข้างเนี่ยโอ้สุดยอด บอกเลยฮ้อนสุด
ได้อยู่ดิ
ๆทำแบบนี้ฮ้อนสุดๆบอกเลย โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เทเลยครับ นี่ครับรถเกี่ยวครับ
ขั้นผมคือใหญ่แล้ว
ขนม สัก อ้วนขนมเกษตรไง ไป บิดบิดบิด จิบรอไปบ่ได้ครับ
กว่าขันแล้ววันน่ะมามามามันมา อย่ารถเกี่ยวมันตกเลย
หกล้อเราไปได้ครับสิบล้อน่าจะ ไปได้อยู่มั้ง มาได้ครับ นี่ครับขึ้นสะพานครับ ดันเกียร์ห้าเลยครับ สบาย สบายครับสบายเดี๋ยวมาดูครับอาการว่าจะดันแม่ไหม โอ้ดันอยู่ครับดันสุดแต่ก็ ปกติครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ